สวัสดีค่ะ วันนี้มาแนะนำอาชีพอีกอาชีพหนึ่งนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะมองข้ามไปนะคะ แต่อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ท่านเปิดใจกับบริษัทมิตรแท้ประกันภัยจำกัดนะคะ ซึ่งบริษัทมิตรแท้นั้นเรามีจุดเด่นมากมายเลยนะคะของบริษัทนะคะ ความมั่นคงเราก็เปิดมานานแล้วนะคะถึง เจ็ดสิบห้า ปีแล้ว จุดเด่นของเราที่สำคัญนะคะก็คือ หนึ่ง สมัครฟรีค่ะครั้งเดียวเราสามารถใช้ไปตลอดชีวิตเลยนะคะ อันที่สองก็คือไม่ต้องรักษายอดนะคะ อันที่สามคือตำแหน่งในการขึ้นตำแหน่งของบริษัทนั้นขึ้นแล้วก็ขึ้นเลยนะคะ ไม่ต้องกังวลว่ายอดจะตกนะคะ และก็ที่สี่ก็คือไม่ต้องสต็อกสินค้าค่ะนะคะ ข้อที่ห้าค่ะก็คือเป็นสินค้าที่กฎหมายบังคับซื้อนะคะ นั่นก็คือพรบนะคะ ทุกคนก็ต้องทำอยู่แล้วเรื่องพรบนะคะข้อที่หกก็คือเราจะขายขายที่ไหนก็ได้ เราจะไปขยายทีมที่ไหนก็ได้ ได้ทุกที่ทั่วประเทศไทยนะคะ ข้อที่เจ็ดก็คือเราจะมีทีมงานหรือพี่เลี้ยงสอนงานให้ทั้งออฟไลน์และออนไลน์นะคะ ข้อที่แปดไม่ไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะ ลิขสิทธิ์ที่เราจะเปิดสาขาเป็นแฟรนไชส์ของเราเองนะคะ คือเป็นเจ้าของธุรกิจของเราเองได้นะคะข้อที่เก้าก็คือเป็นมรดกตกทอดให้กับลูกหลานเรา ถ้าวันนี้เราทำไปสักระยะหนึ่งเราเกิดทำไม่ได้หรือเกิดเสียชีวิตขึ้นมา มรดก ตรงนี้จะตกทอดเป็นของลูกหลานได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นวันนี้อยากจะบอกทุกคนว่าขอให้ทุกคนเปิดโอกาสนะคะ ลองเปิดโอกาสให้ตัวเองลองดู ถึงแม้ว่าไม่ชอบ แต่ลองเข้ามาดูก่อนนะคะ แล้วจะชอบเองเหมือนพี่ดาตอนแรกก็ไม่ได้ ตัดสินใจหรือว่าชอบงานด้านนี้เลย แต่พอเข้ามาศึกษาแล้วเรียนรู้แล้วก็เห็นว่าเฮ้ยมันโอเคเลยนะคะ อยากจะบอกนะคะน้องๆนะคะ หรือเพื่อนๆนะคะ ที่กำลังต้องการที่จะหารายได้ตัวเองอีกกระเป๋าหนึ่งขอให้มิตรแท้เป็นทางเลือกสำหรับทุกคนนะคะ เพราะว่าที่สำคัญนะคะ เราไม่ต้องลงทุนแต่เราสามารถสร้างรายได้ให้กับตัวเองอีกกระเป๋าหนึ่งได้แน่นอนเลยนะคะ แค่เราเปิดใจแล้วก็เรียนรู้ศึกษานะคะ รับรองว่ามันจะเพิ่มยอดหรือว่าเพิ่มรายได้เราอีกกระเป๋าหนึ่งจริงๆ วันนี้พี่ดานะคะเปิดรับนะคะเพื่อนร่วมงานนะคะที่มีความคิดเหมือนกันอย่างน้อยก็ตัวเราเราอยากมีรายได้เสริมอีกกระเป๋าหนึ่งหรือว่าอยากจะสร้างมรดกไว้ให้ลูกหลานอีกช่องทางหนึ่งในกรณีที่เราสูงอายุแล้วเราก็สร้างมรดกเอาไว้ในขณะที่เรายังทำงานได้อยู่นะคะ ไว้เป็นมรดกตกทอดให้ลูกหลานนะคะ แค่เปิดใจวันนี้พี่ดารับ ยี่สิบ คนนะคะ ถ้าใครสนใจก็ ทักและก็สอบถามพี่ดาได้นะคะ พร้อมที่จะให้คำแนะนำและปรึกษาฟรีนะคะ ฝากทุกคนไว้นะคะ มิตรแท้คือทางรอดสำหรับทุกคนในวันนี้จริงๆ เพราะเราไม่ต้องลงทุนนะคะ เหมาะมากกับยุคนี้จริงๆนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ แล้วก็เปิดโอกาสให้ตัวเองแค่เปลี่ยนความคิดชีวิตเราก็เปลี่ยนนะคะ สวัสดีค่ะ